ณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับวันนี้ขอใช้เวลาปรึกษาหารือท่านประธานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้พูดคุยไปแล้วเรื่องของบ่อนการพนันที่มีมากเหลือเกินในสถานการณ์วิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับเรื่องที่ผมหารือในวันนี้คือคือหนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบตอนนี้เนี่ยเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างมากมายนะครับมาตรการต้นนิ่งดอกลอยเนี่ยเป็นในทุกพื้นที่อยากให้ฝากเรื่องนี้ถึงนายกรัฐมนตรีให้อย่านิ่งนอนใจครับส่งมาตรการเชิงรุกเข้าไปอย่าทำงานแต่เพียงเปิดศูนย์รับเรื่องต้องส่งมาตรการเชิงรุกไปในแต่ละพื้นที่ครับเรื่องที่สองครับการยุบอนามัยสาขาคลองพิทยาลงกรณ์และสาขาเมฆสุวรรณพี่น้องประชาชนได้เข้ามาร้องเรียนที่ศูนย์ประสานงานของผมนะครับว่าสองอนามัยแห่งนี้มีความจำเป็นอย่างมากที่ยังคงยังคงอยู่ไว้เพื่อรักษา พี่น้องประชาชนในพื้นที่ในชุมชนบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเดินทางออกมาด้านนอกนะครับ จึงจะฝากไว้ถึงรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยถึงกรุงเทพมหานครครับ เรื่องที่สามครับเรื่องขอถนนทางเข้าชุมชนชุมชนหัวป่าชุมชนหลวงพ่อขาวชุมชนหัวกระบือชุมชนเชื่อมสัมพันธ์สามชุมชนนี้ถนนชำรุดทรุดโทรมและประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้มีฝนตกเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนยากลำบากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ไขโดยไวครับเรื่องที่สามครับเรื่องสิทธิบัตรเรื่องที่สี่ครับเรื่องสิทธิบัตรทอง ของพี่น้องประชาชนชาวบางขุนเทียนที่ใช้อยู่ที่คลินิกเรือพระร่วงและมีข่าวว่าจะต้องถูกยกเลิกออกจากบัญชี สถานบริการที่ให้บริการบัตรทองเรื่องนี้ขอฝากไปยังกระทรวง สาธารณสุขนะครับเป็นความจำเป็นของพี่น้องประชาชนที่ต้องการสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเนื่องจากว่าการเดินทางในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากและสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า บวกกับวิกฤตเศรษฐกิจทำให้พี่น้องประชาชนลำบากเรื่องเศรษฐกิจอย่างมากอยากให้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับต่อ